กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเดึกดื่น กับบ่ได้อยู่ได้นอนมันก็ป้าเม้า
บ่สบายดีปานใดพี่น้องเอ้ย
สิรอดอยู่บ่ป้าเม้านี่เฮ้อ มันดูปลาดำจนได้ขันได้นวดแล้วเนาะ
กระเพาะแห้งพี่น้อง ปืนผอม อยากวินเวียน อยากวินอยากเวียน
สบายดีเนาะทุก ที่ทุกทางทางใต้ทางเหนือผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล ผู้ดู เลิกเดินก็บ่ได้อยู่ได้นอนพี่น้องเอ้ยมาบีบมาขันเอากันนี่
อืม
ป้าเม้าเป็น กระเพาะเส้นกระเพาะเอ็นพี่น้องเอ้ย
ลูกเสียบแน่น เป็นได้สาว
อืม
ให้แน่ละบ่หัวในใด ลงละบ่ยัง
ยังและผอืดผอมอยู่
เออ บีบ นวดก็ยังบ่ลงอยู่บ่เลยแต่เก่า นวดมันก็ไข้มาแต่ว่า
นวดเป็นครึ่งชั่วโมง
อืม
เอาอีโน่
แล่นบ่อนแล่นซอยบ่อนหันแล่นซอยบ่อนนี้นะพี่น้อง
อืม
แล่นหยิบจักแหน่แล่นอยากเฮ็ดของทานแหน่เพิ่นสิตายติเพิ่น
อืม
เส้นขึ้น มาหาน้อง
มันอากาศร้อนกับบัดนี้พี่น้อง
มาหาเอื้อยพี่น้องเด็กเด็กเด็กเพิ่นก็จักเป็นหยังเพิ่นน่ะ
อากาศร้อนอบอ้าวกับปานนี้มันเลย
โอ้โหกระโปรงก็เปิด
กระโปรงเปิดพี่น้องเอ้ยเปิดก็บ่มีหยังกางเกง
บ่เป็นหยัง สบายดีเด้อพี่น้อง
กางเกงขาสั้น
ป้าเมาบ่อยากเลาะพี่น้อง บางคำนี่มันเวียนหัวจะมันเป็นหยัง
เพิ่นว่าผะอูดผะอมไล่หูไล่ตาเพิ่นน่ะ
เวียน ผอืดผอมมา ผอืดผอม ผอืดผอมป้าเมาเลยพาเอาเขาไปอาบน้ำ เขาไปอาบน้ำเผื่อมันเศร้าอ่ะ อาบน้ำแล้วก็พาออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยของยันลุกของยันเวียนหัวอยู่คนเดียวเนาะ
อืม
ยามมันดึก
ตายอยู่คนเดียวบ่ฮู้
พาย่างมาหาสาวแพง
บ่ฮู้เรื่องนั่นนี่บ่
สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่สุขุสุคน
แต่ประมาณบ่สบายปานใด
ป้าเมาสิบ่เว้าหลายดอกป้าเมาบ่สำบายนะ ป้าเมาสิรอดอยู่บ่คืนนี่ ยันนอนบัดกองดองอยู่จังได ป้าดำไปชงอีโนมาให้กินมันมันจะเป็นหยังมันบอกบ่ถูกพี่น้อง ส่งยาหอมกินแล้วก็ย่างมา นวดครึ่งชั่วโมงแล้วได้นี่ มันเส้นตึงบ่หรือมันพี่สังแล้ว
เอาบ่ฮู้เนาะ
สาวแพงเลย
ก็ไปช่วยไปนี่แหละ
แต่เกานวดแล้วมันเศร้าได้สาวแพง
อืม
นี่ยังบ่เซาบ่
บ่เศร้าก็มี บ่เศร้าก็มันบรรเทา
มันบรรเทา เด็บมันยังอึกอยู่เอานี่มากินอีก
อีโน
ป้าดำส่งอีโนมาให้กินอีก
กินยังวังแรงนี่
แก
ป้าเมากินนะ
อ่า
ตอนแรกน่ะป้าเมาย่างไปเฮือนยายนวลแล้วป้าเมากิจักกะจัน
อืม
กิจักกะจัน มาแล้วบัดนี้มาตอนแรกน่ะมากินข้าว
ที่ขาวก็แกงหน่อไม้
กินข้าวกับ แกงปลาร้านเขาเอาแกงหน่อไม้มาให้อีกน้องเนตร รถมานวลแกงหน่อไม้เพราะว่าผะอืดผะอมเลยบัดนี้ ไอ้เป็นยังอยากวิ่งอยากยังไปแล้ว
อืมกระเพาะขึ้นแห้ง
ขึ้นไปไหว้พระจนบ่อยากแล้วเฮ้ยสิเป็น สิเวียนหัวอยู่ห้องพระแล้ว ลงมาก็เลย พาเขาไปอาบน้ำให้มันมีแห้งอาบ มันเย็นมันคือสีเศร้าคือมันอากาศมันร้อนแห้งเนาะ เป็นน้ำอากาศบ่จักคิดว่า
อืมอากาศร้อน
อากาศร้อนจะเจ็บหัวมัน บ่ตอนแรกน่ะย่างออกไปเบิ่งเฮือนน้องควัน
อืม
ตอนก่อนสิไปเฮือนเอ้ยนวล ไปเฮือนน้องควันก็เฮิงเตอไปเมียน ไปเมียนคอนตาลคอนหยังไปกึ่งไปเมียน้
โอ ยไปกึ่งคอนตาลบักใหญ่เอ็นเจ้าขึ้น
คอนตาลน่ะก็บ่ได้กึ่งดอกให้ผู้ชายกึ่งแล้วไปเก็บอีหยังหั่นแหละ เก็บพวกอัน เป็นหลอกเป็นเรียบอีหยังอีหยังหั่นแหละ
เอ็นขึ้นหลายหั้นแหละเฮ็ดเวียกหลายเฮ็ดเวียกหนัก เวียกหลายก็มันสะสมมันก็ขึ้นเนาะเอื้อย
ไปเก็บไปเก็บแล้วไปเก็บแล้วไป
เรากระเพาะเส้นกระเพาะเอ็น
ไปร่มกันเรื่องสิเฮ็ดห้องน้ำ ไปร่มกันไปไปเว้ากันกับช่าง ยังบ่ทันตกลงดอกคุยกัน เฮิงเติบแล้วคุยกันแล้วแล้วเลยเขามาเฮือน เขามาเฮือนแล้วเอาเงินไปจ่ายค่าสร้างสามพัน
ปูกระเบื้องนะ
ผู้กระเบื้องนะ สามพันบาท เอาเงินไปจ่ายแล้วติไปนั่งเล่นแล้วไปกินจักรจันทร์แล้วก็กลับมา กลับมามากินข้าวแรงเพราะว่า
ผะอืดผะอม
ผะอืดผะอมมัน
ใจอยากโละอยากขาด
โอ้ยจนบ่อยากแล้วเนาะ จักหน่อยสิเป็นซาลาวิ่งอยู่คนเดียวได้นี่ ก็ก็คือยังมาหาเจ้าแพงในกับปะนะ
ตอนโทรมาน่ะบอก
อย่าคือยังมาหาน้องบอส ว่าสิมาหอมน้องบอสหอมบ่ได้หอมจำเป็นวิ่งอยู่เนาะ
<laughs> มาฮอดบ่แฮ่งหนักกว่าเก่า
มาฮอดกับบัดกองดองมาปลุกเอาเอื้อยเอื้อยน่ะนอน
แพง เอาที่รอทักที่ยายแล้วนะนะ
โอ๊ย จิโป่มคือใหญ่ไวแท้น่ะ
จ้าอุ้ยปีแล้วนี่ได้เลยนะเดือนเดือนหาเดือนหกจนปีปี
แล้ว
อืม
ขนาดน่ะ ใหญ่ไว้อะไร
ปล่อยไป เมากันหลอกเฮือนพระเอามายันมันเดึกเนาะ แต่ว่าส่งยาหอมกินได้นี่ ลืมกินธาตุน้ำขาวซะ มันขึ้นแห้งแล้วมันบ่ฮู้จักได้มันตึงไปเบิด
อย่าไปไหนสบายดีค่ะ
โอ้ยอัน
หือ
โอ้ยมาสบายดี
สบายดีลูก
อีหลาบ่ได้สบายดีซ้ำ
เอิ้นหาอีหลาให้หาเงี่ยงมาให้ป้า
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
ใช้ป้าว่าหาเงี่ยงมาให้ป้าแน่ป้าจะ
ตาอีหลาเป็นซอมบี้
ป้าเวียนหัว อีหลาอยู่ใช้ป้าเอิ้นหาน่ะ
ฮะ
อยู่อยู่ห้องนอนบ่อยู่บ่นอนบ่
บ่ อีหลาอยู่บ่นอนบ่ได้ยินบ่ลูกบ่
อืม
โอ้ยโดยฉันดอก
มาก็ไปแนมเบิ่งแต่โทรทัศน์นะแนมมาเบิ่งกล้องแหน่ติให้ป้าลุงเบิ่งนะ
ผมตึกสึกเจอ
ล่ะ
อีหลาสินอนบ่
มันซาหัวได้เหมือนเอื้อยยังมาหาย
จ่อยจ้อง
อีหลาซาหัวบ่ หลาซาหัวบ่ลูก
เอื้อยซาหาย
เอามาโทรศัพท์นะมาแม่สิสากแบตมา
มานะ
บ่ยะอีกล่ะ
มันสิเศร้าอยู่บ่หรือจังไดเอานวดไปเรื่อยๆนวดสิเป็นชั่วโมงละพี่น้องเลยแต่เก่านวดแล้วมันลงประมาณ นวดแล้วมันคลายเส้น
เอาขนมมาฝากให้ยาพี่เจ๊นะเด้อ
สบายขึ้น
หืออีหยังเกาะ
ว่าในได้ลูก
เอา เอาขนมมาฝากให้ยานะเด้อ
เอาบอกให้อนาตา
อากอยอีหล่าบอกไผลูก
บอกให้ลูก
แหวนที่
บอก เอฟ ซี
อ๋อ
ของไอวินกับละยา
บอกไปตาอีต้นลาน
โอ
อืม้ตาอีตนหลาน
ยไอวินกินขนม
ไอวิน
อีหลาเห็นไอวินได้บ่
ไอวินกินไอวินบ่ให้กินทำแหละว่ะ
ไอวินให้อยู่บ่
หา
โอ
บ่หาย
ไอวิน้ไอวินให้อีหล่ากินอยู่บ่
บ่ให้ว่าซะ
โอ้ย
สร้างเป็น
อืม
สะพอจังมาให้อยากกิน
อีเล
อ่า
อืม
อีหล่าให้อยากกินขนมยังลูก
อยากกินขนมเบส
เบิด
อืม
โอ
อีหล่าเห็นอยู่ไส
้ อีหลาเห็นไผได้ลูก
เห็นเบสเนี่ย
เห็นเด็ก
อีหล่าคือบ่กินในเฮือนน่ะลูก
มัน มันมันนิดเดียวเนี่ย
มันนิดเดียวอืม มันบ่แซ่บบ่
อืมอยากจะไก่ก็อยาก
ขนม
เอออยากกิน
เว้าดังๆ
อยากนมอยากกินขนมสาหร่ายมาให้อีเวนนี่นะ
อืม
อีหล่าเห็นขนมสาหร่ายนำไผ
ขอพี่น้อง ขอพี่น้อง เอฟ ซี เอาเอาของงามๆด้วยค่ะเอาเว้าไหม
เอาเว้าใหม่ลูก
ขอป้ากับขอขอ
ผากหยังเกาะ
ค่ะ
ขนม
พี่เว้าแนมมาเบิ่งโทรศัพท์พี่
เอาเว้าน้ำแม่ก็ได้เว้าน้ำแม่อยู่ระยองพัทยาเอาเว้า
อืมอยากอยาก อยากไก่ยายายายกลับมากินก่อน
เอออยากได้หลายๆจากไอวินโลด
อืมพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยไร้เดียงสา
จ้าไปเห็นอ้ายได้
อืม
อ้ายบ่แบ่งให้บักฮัมบ่อีหลาบ่
ปากข้ามหนึ่งหนึ่งปากข้ามนอน
<laughs> โอ้ยหลานมาเฮ็ดให้กูวะ อ้ายบ่แบ่งให้อีหลาบ่ลูก
อืม
โอ้ย้
โอ ยไอวินไอวินมาแบ่งให้
เอาขอน้ำแม่จ้าแม่อยู่
แต่อีตนเนาะ
ขอน้ำแม่อยู่พัทยาจ้าลูก
เอาเอา
แม่เอาเว้าดีๆ
ตอนอีหลาเว้าเด้อีหลาขอขนมนำไผก็
แม่
เอฟซี
อีหลาขอน้ำไผ ขอขอน้ำเว้าไม้ขอน้ำไผลูก
ค่ะ คานับเอฟซี
ขอน้ำป้าน้ำลุง้บ่
โอ ตอนน้ำปลาลุง
โอ้ป้าลุงอยู่อยู่ฝั่งไทย
จ้า
เว้าดูลูก
บ่ว่าซะ คันสิเว้านะคันอยากกินขนมนะพี่แนมมาโทรศัพท์พี่
เว้าดีๆ อีหลาเว้าดีๆอยู่ฝั่งไทยและขนมอยู่ลาวมันบ่มีได้ลูก
อืม สาหร่ายอยู่ฝั่งไทยแล้วนะ
สาลายนะอยู่ฝั่งไทยลูกแม่อยู่พัทยา
มา
เว้าดีๆที่คันอยากอาจารย์เพิ่นบ่ฝากมาให้ได้
มา
มีแต่ว่าว่าค่ะอ่ะอ่ะค่ะ
เด้แม่ฝากอัน ฝากอันสาลายมาให้อีหลาในเด้อจ้ะ
ฝากยายมาอย่าเด็กเด็กยายเด้อ
อืม
อืมสาหร่าย
จะแม่นสะ
โอ้ยอยากขนมพี่น้องเอ้ยมาว่าเป็นตาอีตนได้บัดนี้
อยู่เฮือนบ่มี
ซะพอจังไห
มันก็บ่มีและสาหร่ายคันบ่อยู่คันอยู่อยู่ไทย
อืมอยู่เฮือนนี่
บ่แม่นขนมหั้นเด้ขนมสาหร่ายมันเป็นสาหร่าย
เออสาหร่ายเป็นแผ่นค่ะอยู่ไทย
พี่น้องเอ้ยผู้ใด
อย่าใช้ยายอย่าใช้ยาย
<laughs>
<laughs> ผู้ใดอัน อีหลาน่าฮักว่าซั่นเนาะผู้ใดอยากให้อีหลากินก็
ฝากมาให้อีฝากให้อีหลาแน
ซื้อมาผากเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย่ ไปไห้ไปฮ้องอยากกินนำเขา
ไผสิฮู้จัก
ข้อยก็บ่ฮู้ดอกสาวแพงก็บ่ฮู้ดอกพี่น้อง
ได้ว่ามันไห้เนาะ ได้ว่าไห้ตามธรรมชาติเด็กน้อย
อืม
ไผสิไปสนใจ
เบิ่งดูอยากแฮงจนกล้ามาขอนำ ซื้อขนมมาให้อีหลาแหน่เด้อว่าซะ
อ่า
โอ้โห
โอ้ย
เอายังหนกมืออยู่
อ่า
บอกนะแม่ลูกอยากกินอิหยังแหน่
นั่งดีๆนั่งดีๆเรียบร้อยลูก
กินอิหยังแหน่ลูกบอกป้าลุงแล้วเร็ว
อีหลายและ
อยากกินเป็ดเป็ดนี่
มันกินเป็ดแน่
เผ็ดๆแหน่บ่
อืม
อยากกินหยังแหน่
โดยใช่บ่
อยากกิน อยากกินยาย
โอ้ยอยากกินหลายๆ แต่อีตนจะจ่อยซะ โอ้ย
ขอปลาหมึกแห้งเลยนะ
เธอบ่เคยขอจักเทื่อ
บ่เคยขอจักเทื่อมื้อนี้
นี่เวลา
ไปเล่น
ขอ
บ่นะอ้ายบ่แบ่งให้
นำอ้ายเลย อ้ายกินอ้างอ้ายบ่แบ่งให้กิน
อาหามแหละก็มาว่าเอาคือกันบักวินเลยว่าซั่นกินแหละบ่ปั้นให้น้องว่าซั่น
ไหมา
อืม
แล้วทางนี้มันมี
ผัดบ่ฮู้จักแล้วว่ามันหายหยังเนาะ
อืม
เฮานี่ได้เห็นมันไหมาเว้นนี่
มันจะได้ยัง
เออ
อีหลาอยากเป็นหยังอีอีหลาอยากกินขนมนำไอ้วิน
อืม
นึกว่าขนมอีสางแม่น เอฟ ซี ฝากมาให้ฮะ
ผักเยอะๆนะ
อืม
ผักเยอะๆเด้อ
อ่าฝากเยอะๆเด้อ
เอฟซีขาวหายวิน
ว่าเป็นตาอีต้นเนาะพี่น้อง อ้าวพี่น้องคนใดอันนี้เป็น เอฟ ซี อีหลาก็ผากมาให้เพิ่นกินแหน่เด้อพี่น้อง
โดยไปไต่ต้นเล็กหน่อยเนาะ
อืม เดะได้เลี้ยงสาพี่น้องเอ้ย
อืมพอนะเอฟซีว้า
พอพอ
ไผสิฮู้จักเนาะจนงงเบิด
พ่อแม่บ่ฮู้ดอกป้าเม้าจนงง
เพื่อจะจอกๆมาเพื่อจะ
สร้างเป็น
แต่จังว่าอีหลายังบ่ได้ทันได้เนาะอัน
ป้าฟังฟังฟัง
หวาย
อีหลาคือคอให้ตัวเองป้าเมามีแต่พาอีหลาคอให้ผู้อื่นได้ลูก ขอมาให้ผู้อื่น
อืม
อีหลาอยากบ่
บ่
ผัดคอให้ตัวเอง
ขอให้น้องบอสเนี่ย
ปกติ
ขนมอีหลาก็มีเด้อยู่ห้านลูก ขนมอีหล่าก็มีอยู่ห้านหรือเปล่า
มันน้ำมันใบยาย
อีหล่าคือขอ เอฟ ซี
มันใบยาย
มันบ่หลาย
มันบ่หลาย
โอ้โดยเว้านำผู้ใหญ่อีหล่า
โดย
นั่นเออมันบ่หลาย
มันบ่หลาย มันบ่มีตัวแสบบ่
โดย
พุ่นอาหารหนาอาหารป้าลุง
มันบ่มีตัวแสบบ่ในห้างน่ะลูก
โดย โดย
เอออยากกินแบบของไอไอวินกับลุงหำแหล่บ่
อืม
ไปเห็น
อืมไปเห็นพี่น้องเอ้ย
สร้างว่าแล้วบาดนี้
ไปเล่นแล้วไปเห็น แล้วอยากคือของเขาว่าซะ
ไปเล่นไปเห็นแต่อ้ายบ่แบ่งให้
อ้ายบัดบ่แบ่งให้กิน โอ้ยเป็นตาสงสารน่ะลิ
อ่ะบอกขอแม่อยู่แม่อยู่พัทยา
อยาก
แม่เอ้ยผัก
อ่ะขอบคุณขอบคุณป้าลุงล่วงล่วงหน้าแล้วเลยลูกเด้
ผักขึ้นแม่ป่ายุง
นกงามๆขอบคุณล่วงหน้า
ขอบคุณเด้ อ อย่าลืมผากมาให้อีหลากินเด้อเนาะ
จะเยี่ยมผักให้อยากกินเด้อ
โอ้ยลูกข่อย
เอาเยอะๆอีก เอาเยอะๆสิ
อาเจเยะ
ใจแม่นสะ
โอ
พี่น้อง้เอ้ยป้าเมาจนงง
ย ไหลเลียงสาค่ะพี่น้อง
บ่เคยขอจักเทื่อ
ป้าเมา
เคยกินแต่ในห้างและแบ่งให้หมู่กิน
ป้าเมาแม่แพง บ่เคยขอให้อันตัวเองจักเถื่อ
เคยกินแต่ในเฮือนแล้วก็แบ่งให้หมู่กินอันนี้
มีแต่ขอมาให้หมู่เนาะ บาดนี้ไปเห็นของเขาเพราะว่า มาให้มาห้องบ่ได้กินโอ้ย
สาดอีหล่าแนวนี้ก็มี
อืม เอามาฮอดนี้ก็สิปิดคลิปนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
สร้างเป็น
ถ้าแม่นบ่มีในห้างนี่บ่ได้กินนะเนาะล่ะมึงน่ะเนาะ
สบายดี
สวัสดี
สบายดี
<laughs>
ขอลงกลาง
ฟ้าไป